เวลาจัดร้านแค่ห้าชั่วโมงเท่านั้นเองทั้งหมดนี้นะคะ
เออ <chuckles>
เราก็ต้องตื่นมาลุ้นแบบให้กำลังใจทีมงานตอนตีห้าว่าจะเสร็จทันไหมเสร็จทันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เรียกว่าทุกกระบวนการ
ก็พยายามดูทุกขั้นตอนที่ทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
เครียดไหมคะเมื่อคืน
ค่ะ
เครียดเครียด
ไม่ไม่เครียดครั้งแรกก็ไม่เครียดเลยค่ะ อิ่มเอมใจมากที่สุดเลย
แสดงว่าประสบความสำเร็จเพราะว่างานที่สองเร็วมากต่อกัน
งานออกมา
ใช่ค่ะคือก็เราก็จองไว้ยาวๆแล้วอะค่ะ
อ๋อ
ปีนี้
เออ คือคือก็ดีใจมากๆเลยอะค่ะ ก็เราพยายามคัดร้านค้าที่แปลกใหม่ขึ้นจากที่ซีคอนคือร้อยร้านค้าใช่ไหมคะมาที่นี่ประมาณไม่เกินยี่สิบร้านค้า แล้วที่เหลือเราก็จะเป็นร้านค้าใหม่ๆให้ทุกคนได้ได้มีความหลากหลายมากขึ้นเราพยายามที่จะคัดให้มันดีที่สุดอะค่ะ
ปกติอ้ำมี fix ไหมว่าแบบรอบครั้งจัดครั้งหนึ่งกี่ร้านอะไรแบบเนี้ย
โปรเจกต์ต่อไปมาแล้วใช่ไหม
กี่ร้านค้าใช่ไหมคะ
เอา เออ
คือที่ที่นี่นะคะเซ็นทรัลก็คือจะได้แค่หกสิบบูธเท่านั้นเอง แต่ที่อื่นก็จะได้แบบร้อยบ้างร้อยสามสิบร้อยห้าสิบบ้างก็แล้วแต่
แล้วแต่สถานที่
คัด คัดคัดยากไหมครับพี่อั้ม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราลดจากครั้งที่แล้วมา
คัดยากมากเพราะว่าใจเราเสียเลยนะ เพราะร้านที่แล้วอร่อยทั้งหมดเลยแต่บางทีว่าโอ๊ยแบบกันอันหน้ามืด
เออ <chuckles> เออ
โอ้ยนะ จริงเลย
เออครั้งที่แล้วค่ะร้อยร้านค้าคืออร่อยทั้งหมดเลยอ่ะก็ทำใจยากมากที่เราจะคัดออกแต่จริงๆว่า
อา
คือที่นี่จะไม่มีจุดปรุงใช่ไหมคะเราก็เฉพาะเราต้องเอาร้านค้าที่จุดปรุงออกไปด้วยอะไรเงี้ยแต่งานหน้าก็อาจจะกลับมาใหม่ค่ะ
อะฮะ
มีมีคนที่แบบเอ้ยพอคิวไม่ไม่ได้แล้วแบบเขาขอจองไว้เลยล่วงหน้ามีไหมคะ
มีเยอะเลยค่ะคือทุกคนอยากอยากมาอะไรเงี้ยเข้าใจเลยว่าอยากมาอะไรเงี้ยก็พยายามจะให้ทุกคนได้มา
อยากมา
แล้วก็ขอเปลี่ยนใหม่บ้างอะไรเงี้ยเพื่อความหลากหลายไม่ใช่อยากไม่อยากให้ทุกคนมาแล้วก็เห็นว่าเป็นเมนูเดิมๆร้านอาหารเดิมๆอะไรเงี้ยค่ะ
หรือว่าครั้งหน้าเราต้องหาที่ใหญ่ๆไว้ก่อนรองรับ
ก็คือเราก็พยายามหาพื้นที่ที่สวยๆตามแยกกันตามมุมเมืองต่างๆนะคะอันอยากไม่อยากจัดใกล้ๆกันอยากให้มันไกลกันก่อนแล้วก็อาจจะวนมาใกล้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่างจังหวัดมีโอ
มีแฟนๆเตรียมไว้แล้วค่ะ
ต่างจังหวัดมีโอกาส
เหลือแต่พูดคุยอยู่ก็อะไรอย่างเงี้ย
ต่างจังหวัดมีโอกาสไหมคะกระจายออกไป
ขอกรุงเทพก่อนแล้วก็ค่อยค่อยค่อยไปค่ะก็อยากดูพื้นที่ให้มันสวยแล้วก็รองรับคนได้เยอะด้วยเพราะทำพื้นที่เล็กอ่ะมันมันทำอะไรไม่สะดวกเนาะเราก็อยากจะมีโชว์ที่ยิ่งใหญ่แต่ว่ามันพื้นที่จำกัดมันก็คงได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
มันกลายเป็นสิ่งที่ทำแบบไม่ใช่เล่น
อย่างเวลาจัดแต่ละ
ๆ แล้วพี่อั้ม ตอนนี้คือจริงจังสุด
จริงจัง
ๆ ไปเลย
ใช่ใช่ค่ะ
<chuckles>
อย่างเวลาจัดแต่ละครั้งเรามีธีมไหมว่าแบบไม่ให้ซ้ำกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อความตื่นตาตื่นใจ
ก็เหมือนว่าโอ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ๋อเหนื่อยใช่ไหม
หัวร้อน
หล่อร้อน
ร้อนเอ้า
เออจะก็ร้อนเออเอาใหม่ว่าใหม่นะคะ
จัดแต่ละครั้งมีธีมงานที่แบบ
เพิ่มความน่าสนใจให้แฟนๆอะไรเงี้ย
เปลี่ยนไปไหมเพื่อความน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้ซ้ำ
ก็คือเรื่องของอาหารเพราะเราเน้นอาหารแต่คือดาราอย่างพวกเราเนี่ยก็คือตัวแถม ตัวแถมเข้ามาว่าแบบเออเป็นถ้วยสีสันอย่างตัวอ้ำก็คือเป็นแค่ตัวแถมเนาะแต่ที่สำคัญอ้ำอยากให้ร้านค้า
อะไรนะ อ๋อ
ประสบความสำเร็จมากกว่า
มี
แต่มันก็ถือเห็นภาพทั้งครั้งแรก ครั้งนี้เราทำหายเหนื่อยไหมคะพี่อ้ำจากที่ดู
หายเหนื่อยหายเหนื่อยค่ะหายเหนื่อยเราก็พยายามจะมาทุกวันคือหลังจากนี้ก็จะมาสี่ห้าหกเจ็ดติดกันเลยแล้วก็แปดเก้าสิบกำลังดูอยู่ว่าจะมาวันไหนอะไรเงี้ยค่ะ ฝากบอกตารางอ้ำด้วยนะคะบางทีคนถามมาแล้วก็ บอกไม่ถูก
เหมือนแฟนๆที่มาส่วนไหนก็อยากจะเจอพี่อ้ำด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่มั้งใช่มั้งคะเดี๋ยวหลงตัวเอง
ยัง
พ่อค้าแม่ขายเขาขอบคุณเลยไงบ้างพอแบบเราเปิดตลาดแล้วคนเยอะขนาดเนี้ยลูกค้าแน่นตลอดเลย
เขาขอไปแบบ ขอไปจนอ้ำแบบว่าเฮ้ยเราก็อยากให้ไปมากๆเลยแต่ด้วยงานเราก็พยายามที่จะให้มันหลากหลายอย่างที่บอกนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เอาเขาเลยคือครั้งหน้าเราก็ต้องมี
อ่า
ต้องมีค่ะอ้ำอยากให้อาหารมันเมนูไม่ซ้ำกันแล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้นแล้วก็จริงๆแล้วอยากโปรโมทว่าเดือนหน้าเราจะไม่อาจจะไม่มีการจัดเพราะเราจะเปิด เปิดสตูดิโอให้นักชิมมาค่ะมาชิมอาหาร
โอ้
คืออ้ำอยากให้คนทางบ้านเนี่ยสามารถ มาขายในงานเราได้ไม่ใช่คนจะคิดว่าเราเอาเฉพาะร้านดังๆมาร้านไม่ดังก็มาได้ถ้าคุณแบบว่าทำดีอาหารอร่อยแล้วก็สวยงามอย่างเงี้ยก็สามารถมาคัดเลือกได้ก็เดือนหน้าอาจจะว่า มีการแบบว่าชิมอาหารเกิดขึ้นนะคะ
เราวางไว้ยังไงปีหนึ่งเราอยากจัดแบบให้ได้สักกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้สักกี่ครั้งเหรอคะก็
ใช่ในปีหนึ่ง
ปีนึงก็อยากได้สัก ขั้นต่ำเก้าครั้ง
โอ้
มากสุดคงสิบสองครั้งแต่ว่า
สิบสองคือทั้งปี
เดือนละ เดือนละครั้ง
ก็เดือนละครั้งอันนั้นมากสุดนะคะที่เราทำได้เพราะว่ามัน มันยากเหมือนกันนะกว่าจะจัดครั้งนึงนะคะ
ก็คืออ้ำไม่ได้มาเล่นๆแน่นอน
คือไม่เราเออไม่มาเรื่อยๆเลยคือเราใส่ใจมากเรามีชั่วโมงแบบ happy hour ให้สำหรับลูกค้าที่จะมาใน คืออาหารที่เขาบอกว่าร้อยหนึ่ง happy hour นี่จะช่วยคุณไปได้ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะช่วงเวลาประมาณหกโมงแล้วแต่วันนะคะก็คือลูกค้าก็จะได้รับประทานอาหารในราคาที่ถูกด้วยแล้วก็แม่ค้าก็จะได้ขายของได้คล่องขึ้นด้วยคือเราอยากช่วยกันนะคะ
กับบทบาทใหม่การเป็นแบบว่าเจ้าของตลาดมันทำให้พี่อ้ำสนุกสนานในการทำงานมากขึ้นยังไงบ้างคะ
คืออ้ำไม่ว่างเลยต่อให้วันที่อ้ำอยู่บ้านอ้ำก็ต้องทำงานเตรียมงาน
เออ
อย่างครั้งที่แล้วก็ต้องเตรียมงานครั้งนี้อย่างเงี้ยไม่ไม่มีเวลาว่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ก็ไหวไหว
ไหวนะอ้ำคิดว่าไหว
สู้ อ่ะถึงวันที่สิบกันยาค่ะเชิญชวนเลยมาช็อป
ค่ะ ก็เชิญชวนนะคะตลาดอ้ำอ้ำก็ยังมีถึงวันที่สิบกันยาสี่ถึงสิบกันยายนนี้นะคะก็อยากให้มากันนะคะฝากพี่ๆนักข่าวลงข่าวอ้ำด้วยนะคะลงไหมคะต้องลงนะคะ
ลงแล้วค่ะ
ลงค่ะ
ต้องลงนะคะ
เพื่อนๆมาให้กำลังใจเยอะมาก
ใช่คือเพื่อนมาด้วยใจจริงๆเลยอ้ำก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆอ้ำมากๆเลยอย่างเงี้ยขอบคุณเพื่อนจริงเลยขอบคุณมากค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตถามพอเราเปิดตลาดครั้งแรกไปก็จะมีดราม่ามารบกวนจิตใจนิดนึงจะแซะๆว่าแบบรวยแล้วยังมาเปิดตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราได้
เห็นไหม
ได้เห็นมั้งไหมคะเห็นคอมเมนต์นี้
เห็นเห็นค่ะแต่ก็แค่แค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกค่ะก็เขาคงอยากจะ พิมพ์ไปอย่างนั้นมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรใช่ไหมคะ
ไม่ได้โกรธหรอกค่ะ
เราโกรธ
ไม่ได้โกรธหรอกค่ะแต่คนต่อให้เขามีตังค์ไม่ได้มีตังค์อ้ำบอกไม่ได้บอกว่ามีตังค์มากแต่หมายถึงว่าต่อให้คนเขามีตังค์เขาก็ยังต้องทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเรามีกำลังที่เราจะเปิดเราก็ยังทำงานต่อได้
แต่ก็มีเพื่อนๆช่วยออกมาปกป้องเต็มไปหมดเป็นนะ
ใช่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆเต็มที่มากอย่างมาตูมกับหนิงเนี่ย
มาตูมนี่
เออ
ขาดไม่ได้เลยกับการอ้ำอ้ำเขามาช่วยทุกวันเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนมากมาก
อยากอยากบอกอะไรเขาไหมเขาอาจจะเข้าใจอะไรผิดไปคิดอะไรไปที่ทำให้แบบ
ไม่อยากบอกอะไรเลย
มาแซะมาอะไรเรา
ไม่อยากบอกอะไรเลย
แต่ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแบบนี้แล้วใช่ไหมคะคอมเมนต์ลบๆอะไรแบบนี้มีมาบ้างไหม
ไม่ได้อ่านเลยตอนนี้ยุ่ง
ไม่อ่านด้วย
ตอนแรกๆอ่านอยู่แล้วหลังไม่ไม่มีเวลาเลยอะค่ะ
อืม ก็เรียกว่าเราทำสิ่งที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเปิดตลาดเค้ก
อ้ำคนชอบกินอ้ำเนี่ยมาจากการตั้งแต่เด็กพ่อแม่บอกว่าปากยัก
เออ
อ่ะ
กินตลอดทุกวันเนี้ยกินบนเตียงมดกัด ถ้าเห็นตามร่างกายนี่คือมดกัดอยู่บนเตียงค่ะ ก็เลยต้องตกเตียงตลอดเพราะว่าเป็นคนกินตลอดกินจนหลับอ่ะ
เออ
โอ้ยแล้วตื่นมารู้สึกตัวกี่ทีก็ค่อยมาแปรงฟันตีสามตีสี่อ่ะเพราะมันมันชอบกิน เลยไม่รู้จะทำยังไงเราก็อยากเปิดตลาดเองเลยอยากเลือกร้านค้าที่เรารู้สึกว่าโหเราอยากกิน แล้วเรากินยากเหลือเกินนะไอ้ที่เราสั่งกันเนี่ยนานๆนะเอามาเปิดที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันทำให้พี่อ้ำแบบว่ารู้สึกอะไรกันคะแบบว่าความตั้งใจของเรากับความคิดของเขามันอาจจะไม่ตรงกันเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจในความตั้งใจเราในการทำงาน
ไม่เป็นไรเลยคืออ้ำอะพยายามที่จะช่วยร้านค้า โดยการเอาตัวเองเนี่ยมาโปรโมทตลอดเวลาคือโอ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึงได้ปะ
เอาได้
น้ำไหมคะ
เธอพัดลม
น้ำไหมคะขอน้ำน้ำ
มีน้ำ
น้ำเปล่าหน่อย พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วไม่อีกเรื่องเดียว
เอาไหมพอพอไหม
อีกนิดเดียว
ไม่พอแล้วก็ได้เพราะว่า
โอเคพอพอเลยได้ไหม
บอกไม่พอ
อ่ะอ้ำก็อยากจะช่วยร้านค้าให้ร้านค้าเนี่ย
อ่ะมาฝาก
โอ๊ยอ้ำไม่ไม่ไหวแล้วขอโทษที
จริงเหรอพี่อ้ำ
เหนื่อยใช่ไหม
เดี๋ยวเจอกันงานหน้านะ
อ่ะโอเคโอเคมาพี่อ้ำกินน้ำก่อนนะ
นอนน้อย พี่อ้ำนอนน้อยเหรอเมื่อคืน
ก็ตอนน้อยนอน
ตีห้าตื่น
แป๊บนึงแล้วกัน